จะมานำเสนอเรื่องการนำไปใช้ความเท่ากันทุกประการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สมาชิกมีทั้งหมด 5 คน 1. เด็กหญิงกนกวรรณโสภา 2. เด็กหญิงขวัญฤดีสืบกาวิน 3. เด็กหญิงธนชพรเกติยะ 4. เด็กหญิง อิมพิราทาแก้ว 5. เด็กหญิงณัฐธิดาสอนพุทธ
โดยโจทย์นะคะกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม ADE เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีมุม A เป็นมุมยอด ถ้า BD เท่ากับ 10 หน่วย จงหาว่า EC ยาวกี่หน่วยค่ะ
วิธีทำนะคะ พิจารณาสามเหลี่ยม ABD กับสามเหลี่ยม ACE จาก ABD เท่ากับ A
รูปสามเหลี่ยม ABD เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ACE แบบมุมมุมด้าน จึงทำให้ BD เท่ากับ EC สมในกัน และ EC เท่ากับ 10 ค่ะ กลุ่มเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ